หลังจากเข้ากรุงเทพฉันได้มาเป็นลูกจ้างขายปลาอยู่ที่ตลาดแห่ง อ้าวคุณยายคะ พอดีเลยนี่ค่ะปลาที่คุณยายสั่งไว้
ปลาที่แกขายอ่ะฉันเหมาทั้งหมดเลย รวมถึงปลาที่แกนี่ซื้อด้วย
แต่ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะได้มาเจอแฟนเก่าเร็วๆกับชู้ของเขาปลาตัวเนี้ย ยายคนเนี้ยเขาสั่งซื้อก่อนนายไม่เกี่ยว ไปหาเรื่องที่อื่นปะ
นี่ แกก็แค่อีบ้านนอกเข้ากรุงมาขายปลาปะลูกค้าบอกให้ทำอะไรเนี่ยก็ทำซะสิ ส่งปลานั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรนะคะคุณยายอันนี้ของคุณยายค่ะ
ขอโทษนะครับคุณไฟ พอดีเนี่ยเพิ่งมาใหม่เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับ นี่ครับ นี่คุณไฟอ่ะเขาเป็นลูกค้าประจำนะจะไปพูดกับเขาอย่างนั้นได้ยังไง จะไปไหนก็ไปปะ
งั้นฉันไม่เอาปลาตัวนี้แล้วนะ
เป็นไงล่ะแอร์ ชีวิตในเมืองเนี่ยมีความสุขมากไหม
ถ้าทำกันแบบเนี้ย งั้นฉันไม่ทำงานที่นี่แล้วค่ะฉันขอลาออก
งานห่วยๆแบบนี้ไม่ต้องทำหรอก สนใจงานแม่บ้านไหมล่ะ
สนใจค่ะ
<laughs> นี่คนบ้านนอกอย่างแกเนี่ยเป็นแม่บ้านมันก็ถูกแล้วนี่ฉันเลยอยากรู้จังเลย ว่าเงินเดือนมันจะสักเท่าไหร่เชียว
เงินเดือนไม่เยอะหรอก เดือนละแสนพอไหม
ฮะ100,000เลยเหรอ <laughs> ก็คงเป็นงานสกปรกสกปรกที่ผิดกฎหมายแล้วมั้ง ถึงได้เงินเดือนเยอะขนาดเนี้ย
ใช่
จิตใจสกปรกยังไม่พออีกเหรอยังมองอย่างอื่นสกปรกไปหมดเลยเนาะ นี่คิดว่าทุกคนเขาจะเป็นเหมือนนายกันหมดหรือไงฮะ คนหนึ่งก็ลืมกำพืชของตัวเอง ส่วนอีกคนก็ชอบแย่งผัวชาวบ้าน ใครกันแน่ที่สกปรก
นี่ อีปลาเน่าเนี่ยใครอยากได้ก็เอาไปเลยไปเถอะค่ะที่รัก
ขาดจริง
เดี๋ยวก็ครับคุณไฟ เอ้าเฮ้ย แหม
อ่ะเข้ามา
คุณยายคะ หนูว่าเครื่องประดับราคาแพงขนาดเนี้ย ไม่ควรวางไว้แบบนี้เลยนะคะ คือสมัยนี้โจรมันเยอะอะค่ะ หนูกลัวว่าจะโดนขโมยไป
แม่บ้าน20คนที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีใครอยู่ได้เลยสักคนเดียว ถ้าเธอคิดว่าเธออยู่ไม่ได้แล้วก็กลับบ้านนอกไปซะ อย่าเสียดายเวลาเลย
อ๋อ ไม่เลยค่ะ หนูอยู่ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำความสะอาดเลยนะคะ คุณยายคะ น้ำค่ะ นี่คุณยายอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ ฉันไม่มีสามี ไม่มีลูก แล้วก็อยู่คนเดียวมาจนถึงตอนนี้ และฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันคือหนึ่งในคนแก่ที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศนี้ เธอจำไว้อย่างหนึ่งนะ ผู้หญิงเราเนี่ยต้องพึ่งพาตัวเอง และจะควบคุมชีวิตของเราได้
แม่คะ เงินค่าเทอมน้องไม่พอทำไมแม่ไม่บอกหนูล่ะคะ หนูได้ข่าวว่าแม่ไปยืมเงินของน้ามาด้วยใช่ไหม
แอร์ แม่รู้ว่าลูกอยู่บ้านไฟมันลำบาก เรื่องที่บ้านลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ฮัลโหลไฟท์ คือ แอร์ขอยืมเงินก่อนได้ไหมอะ พอดีว่าทางบ้านแอร์ต้องใช้เงินด่วนอะ
เงิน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 โทรมาทุกครั้งก็มีแต่ขอเงิน คิดว่าฉันทำงานอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่เหนื่อยเหรอวะ
สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดของการเป็นภรรยา คือการยื่นมือขอเงินจากสามี คุณยายคะ ดึกแล้วนะคะ ปิดทีวีไปนอนกันเลยค่ะ คุณยาย คุณยายคะ โอ๊ย คุณยายเป็นไงบ้างคะ
คนไข้ต้องผ่าตัดด่วนค่ะ รบกวนญาติผู้ป่วยไปจ่ายค่าผ่าตัดก่อนนะคะ ทางเราจึงจะทำการผ่าตัดได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ทั้งหมด 350,000 บาทค่ะ
คุณพยาบาลคะ ตอนนี้ฉันมีเงินแค่100,000อะค่ะ แต่ว่าฉันขอจ่ายเท่านี้ก่อนได้ไหมคะ ส่วนก้อนที่เหลือฉันจะเอามาจ่ายให้หลังจากผ่าตัดเสร็จ นะคะ
นี่ แกกล้ามาหาฉันถึงที่นี่เลยเหรอ
ทั้งหมดเนี้ย มันเป็นเงินเก็บของฉันกับไฟที่เคยเก็บร่วมกันมา เอาคืนฉันมาเดี๋ยวนี้
<laughs> นี่ คนบ้านนอกอย่างแกเนี่ย มันเห็นแก่เงินดีเนาะ เงินพวกนั้นเนี่ย พี่ไฟเขาเต็มใจให้ฉันทุกบาทเลย ถ้าแกอยากได้อะแกก็ไปเอากับเขาดิ
หรอ ต่อให้ฉันเป็นคนบ้านนอกเนี่ย ฉันก็พอจะรู้กฎหมายมาบ้างนะ รู้ไหมว่าเรื่องเป็นชู้เนี่ยมันเป็นคดีแพ่งนะ ก็อยากให้พ่อแม่ของแก รู้พฤติกรรมชั่วๆของแกบ้างปะล่ะ
นี่แกมาทำอะไรที่นี่
ก็แค่เนี้ย
เป็นอะไรไหมครับที่รัก
เออ
ส่วนที่เหลือฉันนำมาจ่ายทั้งหมดแล้วนะคะ ลองเช็คดูได้ค่ะ
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นทนายส่วนตัวของคุณท่านนะครับ มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินของคุณท่านทั้งหมด นี่คือค่ารักษาพยาบาลที่คุณออกไปก่อนหน้านี้ครับ ส่วนค่ารักษาพยาบาลที่เหลือเนี่ย ผมได้ทำการชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การรักษาเนี่ย ไม่เป็นไปตามที่คาด ตอนนี้เนี่ย คุณท่านเสียแล้วครับ
ไว้หนูจะมาหายายบ่อยๆนะคะ
อะไรนะครับ อาการของคุณท่านเนี่ยหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ๋อ อ๋อ
คุณท่านเรียกหาแม่บ้านอยู่เหรอครับ พอดีว่าเขาเนี่ยออกไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คุณท่านอยู่นะครับ
ช่วยฉันทำนู่นทำนี่ตลอดเลย
อ้าว คุณยายคะ กับข้าวเสร็จพอดีเลยค่ะ
คุณทนาย
ครับ
ช่วยหยิบพินัยกรรมให้ฉันที ฉันอยากแก้พินัยกรรม
ได้ครับ
เธอจำไว้อย่างหนึ่งนะ ผู้หญิงเราเนี่ยต้องพึ่งพาตัวเอง และจะควบคุมชีวิตของเราได้
ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ ที่ซื้อชุดนี้ให้หนู หนูใส่เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ
สวยมาก แอร์ของยายเนี่ยใส่ชุดอะไรก็สวยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแอร์ครับ คุณท่านมอบมรดกทั้งหมดให้คุณครับ มีบ้าน4หลัง โรงแรมอีกหลายแห่ง แล้วก็หุ้นส่วนบริษัททั้งหมดครับ นี่ครับ
ค่ะ นี่มันบริษัทที่ไฟทำงานอยู่นี่ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเอาคืนพวกมันสองคนสักที
ผู้ชายที่ชอบมั่วทำไมถึงโดนเมียจับได้งั้นหรอ
ไอ้หมอ น้องชายผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ ตอนนี้มันม่วง แล้วสักพักเนี่ยมันก็ดำแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับ
พี่ฟีฟ่าหนูกลับบ้านแม่แค่2 วัน พี่ไปทำอะไรมา
พี่ไม่ได้
พูดดีๆนะ ต่อหน้าหมออย่าโกหก
คือพี่ไม่ได้ทำนะ
สามีคุณไม่ได้นอกใจคุณหรอกครับ กางเกงในที่สั่งมาจากเน็ตสีมันตก ยังแพ้ด้วย นี่พวกคุณไม่รู้เหรอครับ การสั่งเสื้อชั้นในหรือกางเกงในเนี่ยไม่ควรสั่งสีเข้ม เพราะเราไม่รู้ว่าเขาอะไรมาย้อม ถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย ต้องตัดทิ้งเลยนะครับ
และอีกตัวแพงๆที่ซื้อไว้ให้เนี่ยทำไมไม่เอามาใช้ ฮะ
ยังไม่ได้ซัก
เป็นไงงานมีปัญหาแล้ว
หัวหน้าครับ คือกางเกงรถเนี้ยมันขึ้นราแถมมีสิ่งสกปรกเต็มไปหมดเลยครับ ผมว่ารถเนี้ยเราเอาทิ้งไปดีกว่าไหมครับ
จะต้องไปทิ้งทำไมเปลืองเปล่าๆต้องขึ้นด้วยฝ่ายผลิตให้มันย้อมสีดำขายได้แน่นอน
หัวหน้านี่ฉลาดจริงเลยนะ <laughs> แล้วผมให้แป๊ดมันใส่
ตามนั้น
แต่โชคดีนะครับ ที่คุณเพิ่งใส่มันน่ะอาการก็เลยไม่รุนแรงมาก
แบบนี้มันหลอกลวงกันชัดๆเลยนี่หว่า
เวลาที่ซื้อสินค้าในเน็ตเนี่ยควรตรวจสอบให้ดีนะครับ ควรเลือกซื้อเฉพาะสินค้าที่สามารถขอเงินคืนได้ภายใน 7 วัน ว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่เป็น HPV เนี่ยเขามักจะ
โอ้ยสวยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยอะไรวะ
เฮ้ย นี่มันเสื้อผ้ามือสองแล้ววะเนี่ยเฮ้ยไม่เอาฉันไม่ยอมฉันจะคืนมันอี
มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยหมอแบบนี้ผมก็อันตรายดีครับ
ไม่อันตรายที่สุดหรอกนะครับ เสื้อผ้าบางตัวที่ต้องแก้ไขสีเนี่ยเขาจะใส่สารเคมีเข้าไปเกินมาตรฐาน 20 เท่า หลังจากนั้นคนที่ซื้อไป จะเกิด
ยก นี่ พี่ซื้อชุดนอนมาให้ใหม่อ่ะ99 บาทเอง
หืม ทำไมกลิ่นมันแรงอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นชุดใหม่อ่ะเดี๋ยวซักก็ไม่มีกลิ่นแล้ว จังวะ โอ้ย
เฮ้ย ทำไมผื่นแดงขึ้นเต็มตัวแบบเนี้ย
อุ้ย อุ้ยคันมากเลยอ่ะ โอ้โห ซื้อเสื้อผ้าสมัยนี้นี่มันน่ากลัวมากเลยครับฆ่ากันชัดๆเลยอ่ะ
การเลือกซื้อของในโลกออนไลน์ ฝากพิจารณาคุณภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นถูกแล้วรีบซื้อหมอเตือนด้วยความหวังดีครับ
ที่รัก ต่อไปอ่ะเราไปซื้อเสื้อผ้าหน้าร้านกันดีกว่าเนาะ หลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ด้วย ที่รักผมซื้อกางเกงมาใหม่อ่ะ50 บาทเองนะคุณภาพดีมากเลยเนี่ยมียี่ห้อด้วยผมไปแย่งกับเขามาไม่นั้นนะอดแน่ๆเลยอ่ะดูดิ โอ้ย
เฮ้ย นี่มันคราบเลือดนี่ กางเกงคนตายหรือเปล่า
เกงคนตายไหนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย